สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีกันย์ธาตุดินนะคะ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเรื่องราวของถึงคิดก็คิดถึงนะคะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วคิด ลงมือทำอะไรสำเร็จบ้างแล้ววางแผนชีวิตงานเงินความรักกันค่ะ ราศีกันย์ธาตุดินค่ะ เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกยังไงบอกมาสิเธอ เพราะคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไปเพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อืม ภายใต้ฟ้าลิขิต ภายใต้ฟ้าลิขิตกำหนดเอาไว้ค่ะ เพื่อนค่ะ การเดินทางไกลๆค่ะ การเดินทางไกลค่ะ ไม่มีเหตุบังเอิญค่ะ ว่าทำไมต้องมาเดินทางนะคะ เดินทางเหน็ดเหนื่อยหนักยากค่ะ เดินทางไปหลายรอบโลกนะคะ ความสุขสงบจะมาเยือน ก็ต้องพบกับ การเงินที่จะได้มาก็ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะ ด้วยผลบุญธรรมกรรมเก่านะคะ มีเรื่องราวของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง กับเพื่อน กับการค้า กับการเดินทาง ปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นค่ะ เดินทาง เดินทางติดต่อค้าขายค่ะ ก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนำมาต่อยอดการค้านี้ก็ได้ทำการเงินการงานบุญกุศลนะคะ ตั้งแต่ หนุ่มสาวนะคะ เดินทาง ไปหลายถิ่นที่นะคะ ได้ศึกษาได้วิชาความรู้ติดตัวมาจากบรรพบุรุษ ได้ถ่ายทอดวิชาการความรู้ค่ะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ ทำมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติ ถึงวันเวลามาได้แก้ไขในณปัจจุบันชาตินะ ก็สิ่งที่ปรารถนานะคะ ก็ได้พบกับบริวารนะคะ ก็ได้ทำเรียนรู้ในสิ่งเดียวกัน สิ่งที่ตนเองปรารถนาก็ได้พบกับบริวารมาร่วมการงาน เปิดหลักสูตรคอร์สออนไลน์สั้นๆนะคะ มีความรู้ทั่วไป ที่ตนเองได้ เดินทางไปรับ การงานวิชาการนี้ก็นำมาถ่ายทอดให้บริวารต่อไปค่ะนะก็ด้วยความ ขยันนะคะ เหนื่อยกับการเดินทางนะคะ แต่ก็ได้พบกับ การได้รับการอุปถัมภ์จากมิตรสหายมากมาย อดีตเกิดขึ้นแล้วจบไปแล้วนะคะ อย่ามัวแต่ไปคิดจิตฟุ้งซ่านนะ เป็นเพียงมายาภาพลวงตา นะก็ไปพบกับ คู่นะคะในรอบ สิบสอง ปีต่อมาก็ยังเฝ้าหวนคิดและคิดถึงนะคิดมากคิดเยอะก็ จิตฟุ้งซ่านนะคะ หน้าตาเครียดเปล่าๆนะผูกพันกับการงานนะตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะยังคงเฝ้า คิดถึงอ้างว้างชีวิตอันเลื่อนลอยไม่มีใครคอยไม่ให้ใจง้อย สงสารตัวเองเสมอ จึงมาตามห่วงอารมณ์นะคะก็ไปพบกับคู่นะคะเล็งมาที่ลัคนาในรอบ สิบสอง ปีต่อมานะคะผูกพัน กันเคยร่วมงานกันมาก่อนนะคะ บริวาร ในอดีตนี้เราได้เรียนรู้เขาก็ ทำการงานสำเร็จแล้วนะคะ ทำตาม โดดเดี่ยวลำพัง ใช้ สมาธินะคะในการงานนี้ค่ะ ตนเองก็ได้ ร่วมการงานกันก็เป็นเรื่องราวเก่าๆนะคะ ได้เรียนรู้ค่ะถึงคิดก็คิดถึงนะตนเองก็มุ่งไปที่ การงานค่ะมุฟออนไปข้างหน้าไม่ต้องรีบร้อนใจร้อนนะคะ ทะยานไปข้างหน้านะได้พบกับ บริวารทั้งหนุ่มสาวนะคะแข็งคล่องว่องไวนี่ก็ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพก็ดีนะคะงานเกี่ยวข้องกับ การได้ถ่ายทอดวิชาเก่าแก่นะสืบทอดของเก่าของโบราณมาค่ะ เป็นนักต่อสู้นะคะร่างกายกำยำแข็งแรงหุ่นเหมือนนักกีฬานะคะ งานทางไกลงานต่างประเทศนะมีรถ รักทรัพย์นะมียานพาหนะเดินทางไปหลายรอบโลกนะด้วย รถราเครื่องบินนะคะเครื่องจักรยนต์กลไกนี้สำเร็จ งานนี้ก็ได้ ทำการงานต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางติดต่อกับเพื่อนทางไกลนะคะเหน็ดหนักเหนื่อยนะแต่สุขภาพแข็งแรงค่ะ ได้พบกับคู่มิตรสหายเกื้อกูลค่ะ ดุบุทะลุดุดันนะไม่ต้องรีบร้อนนะคะอันนี้ลุยเองเลย คำว่ายอมแพ้กับอัศวินนักรบนี้ไม่มีนะคะผู้ ไม่ยอมแพ้ กับตาภายใต้ฟ้าลิขิตเอาไว้นะคะสู้เท่านั้นถึงจะชนะและแล้วก็ชนะนะคะสำเร็จค่ะชัยชนะที่ได้มาด้วยความเข้มแข็งกล้าหาญ ลุยไปข้างหน้านะคะเป็นดวงของ นักต่อสู้ชีวิตนะ มีความสุขค่ะโชคดีที่สุดจากการได้เดินทาง ติดต่อทางไกลการเดินทางเป็นหลายรอบโลกนี้มีความสุขมาเยือน ในรอบ สิบสอง ปีต่อมานะคะอังคารครูท่านทักไว้นะคะ การได้เดินทางติดต่อค้าขาย เป็นนักต่อสู้ชีวิต ทำให้ได้ พบกับคู่มิตรสหายโครงการนี้เป้าหมายนี้ไปยาวๆนะไปตลอดอีกเจ็ดปีนะคะการปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงนี้นำมาซึ่งการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตมีความสุขนะฟ้าผ่าเปรี้ยงแม้เศรษฐกิจจะเป็นเช่นไรนะสั่นสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นภาวะเงินเฟ้อนะคะตนเองก็ผ่านมาได้นะความคิดภายในใจเป็นบุคคลในตำนานชื่อเสียงไม่คงอยู่นะคะลาภยศสักการะไม่มั่นคงก็ฟื้นคืนชีพอีกครั้งนะคะเป็นคนที่หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนะความคิดภายในใจก็ระงับได้ด้วยความสุขสงบกับการมุ่งไปที่ นะ นำไปลงที่พละกำลังนะคะ มีผลงาน มีชื่อเสียงต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นดวงของป้าไม้แม่ไม้ขี้งุนงิดฉุนเฉียวง่ายหน่อยอ้วนท้วนแข็งแรงนะคะ เนื้อหอมค่ะมีเสน่ห์มหานิยมชอบแต่งตัวกินดื่มสังสรรค์นะคะมี รักก็เป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยเป็นความรักของชายหญิงหญิงชายหญิงหญิงชายชายก็เป็นความรัก ที่ เป็นความหวังที่ จบสิ้นไปนะไปพบกับเจ้าหนี้ลูกหนี้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ แทนที่จะได้ พบคู่บุญนะหนทางไกลกับมี หนี้กรรมเก่านะคะ มาเจอเจอกันอันนี้ก็ มีความสุขค่ะที่ได้เสียรถสักคันบ้านสักหลังให้กับคนที่รักนะคะ สิ่งที่แลกเปลี่ยนมาก็คือ ก็ยังได้เพื่อนนะนะมุมก่อนไปข้างหน้าค่ะ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกันอย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า เพราะอยากจะร้องคร่ำครวญให้ปานจะเหมือนว่าเจ็บปวดหนักหนา รันทดหนักหนาหัวใจแปดเปื้อนเลื่อนลอย เพราะเศร้าใจนัก อ้างว้างชีวิตอันเลื่อนลอยไม่มีใครคอย เหงาอะนะ ก็ ดูหนังฟังเพลงนะคะนะ มีอะไรให้ทำอีกมากมายค่ะ คนโสดมีเสน่ห์เนื้อหอมค่ะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตก็ จบสิ้นสิ่งเก่าไปแล้วทะยานมุ่งไปข้างหน้านะคะ เอ๊ะอีกฝ่ายหนึ่งค่ะเขาก็เป็นเศรษฐีไปแล้ว การเงินมั่งคั่งมากเลยค่ะเพื่อน คนไกลค่ะ ได้มาจากการแข่งขันนะได้มาจากเจ้าหนี้ลูกหนี้นะรวยค่ะมีความสุขมีคู่แล้วค่ะ มีความสุขมากมายโชคดีที่สุดเลยนะคะความสุขที่มาเยือนโชคดีโชคดี โชคดีได้มาจาก การแข่งขันค่ะ สิ่งที่ปรารถนาเนี่ยก็มีบริวารนำการเงินมาให้เล็กๆผสมน้อยอีกถ้าเป็นบริวารลูกจ้างอยู่ก็มีการเงินใช้ไม่ติดขัด อดีตเกิดขึ้นแล้วได้เรียนรู้เป็นเดอะสตาร์นะคะสิ่งที่ได้มา เป็นคนไกลนะที่มีชื่อเสียงรุ่งเรืองนะเป็นที่รู้จักในตำบลหนึ่งของเขานะ เป็น คนที่ประสบความสำเร็จ ข่าวทางไกลที่รอคอยนะนี่เขากัดไม่ปล่อยนะคะ มี หลักแหล่ง สถานที่ทำกินสวยโออาหรูหรานะ กัดไม่ปล่อยงานนี้ก็ทำมายาวนานงานอนุรักษ์นิยมงานเกี่ยวข้องกับสตรีแม่แม่นารีอุปถัมภ์สิ่งที่ได้มาก็ได้พบกับการเดินทางใกล้ไกลติดต่อค้าขาย work from home ค่ะ มีความหวังมีกำลังใจไม่ท้อแท้นะมีรถลาหลักทรัพย์ที่ดิน มั่นคงแล้วกัดไม่ปล่อยเป็นคนเชื่อมั่นในตนค่ะไม่ขาดศรัทธาค่ะ คนที่เข้มแข็งกล้าหาญ เออเนี่ย ไม่ง้อใครนะคะ ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจนะคะไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครค่ะ ความประมาทคือหนทางของชีวิตไม่แน่นอนเมื่อไม่ประมาทก็รวยไปอีกนะจากความขยันไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครเชี่ยวชาญในงานช่างนะคะงานนี้ชำนาญก็ขยายผลการเงิน ออกไปจากการที่เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ นะเขาเหมือนกันนะคะเนี่ยมุกอ่อนทะยานไปข้างหน้าคนนี้ อีกฝ่ายหนึ่งนี้เขาก็คิดเอาไว้ในใจนะคะก็มุ่งไปข้างหน้าทะยานไปข้างหน้ามุกอ่อนไปเพื่อการเงินนี่ขยันทำกินนะคะก็ไม่จนมีรถราหลักทรัพย์บ้านที่ดินเรียบร้อยแล้วค่ะได้มาจาก อืม ได้มาจากเจ้าหนี้ลูกหนี้นะก็ได้มาจากชาวกันนั่นแหละนะ ห่างกันไปไกลแล้วนะคะอยู่ใกล้ก็ทะเลาะวิวาทอยู่ห่างไกลก็ดีกว่านะคะนะ อยู่ห่างไกล คน ใจร้ายนะขี้หงุดหงิดไปหน่อยนะเขาทางนี้เขาก็เลยไปถอยให้ห่างไปแล้วคนทางไกลค่ะ คนขี้หงุดหงิดมาเจอกันนะใครหงุดหงิดกว่าก็ นะ ท่านพี่นะท่านน้องเขา อยู่หนทางไกลค่ะไปแล้วไปรับค่ะ อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า ก็อยากมาหา ไม่ไม่อยากมาแล้วค่ะนะอยากย้ายกันไปค่ะ แฟชั่นโลกเป็นสีชมพูแล้วนะคะดูหนังฟังเพลงนะคะเสียงดนตรีเริ่มบรรเลงกันนะ ชนะการแข่งขันแล้วค่ะแข่งที่ตนเองนะคะ Forgiveness ให้อภัยที่ตนเองนะคะคนที่เข้มแข็งเท่านั้นจึงจะให้อภัยตนเองก่อนที่จะให้อภัยใครค่ะอโหสิกรรมเริ่มที่ตัวเรา มาเรียนรู้เพื่อจะแก้ไขเรื่องราวอดีตถึงปัจจุบันชาตินะคะเมื่อแก้ไขจบสิ้นไปแล้วก็แยกย้ายห่างหายกันไป move on ไปข้างหน้านะคะ มา เรียนรู้ที่ จะมาแก้ไขปัจจุบันแล้วก็ สำเร็จนะคะ เพื่อนค่ะ ก็หลงเหลือไว้เพียงมิตรภาพทางไกลที่ยังคง เออ นะใกล้กันไม่ได้ค่ะ Forgiveness ค่ะโหสิกรรมเริ่มที่ตัวเรานะคะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะเรามาแก้ไข ปัญหาเก่าๆให้จบสิ้นไปนะคะ Nurturing อยู่กับแวดล้อมธรรมชาติสายลมแสงแดดนะคะ นะ คิดบวกเข้าไว้นะคะอย่าคิดลบค่ะ เพราะอยากมาหามาเพื่อจะถามไทยว่าเป็นยังไงมีเยอะแล้วคืนก็สินะ รู้สึกอย่างไรบอกมาสิเธอ เราคิดถึง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะโชคดีค่ะ